ครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านบะหมี่ป้าวิไลนะครับเดี๋ยวผมจะมานำเสนอรายงาน บะหมี่ป้าวิไลให้พี่ฟัง อันนี้ก็จะเป็น สถานที่ผู้ผู้ประกอบการนะครับ ก็จะมีสภาพแวดล้อมต่างๆของทางร้านนะครับ แล้วก็เราจะสำรวจมีคู่แข่งนะครับต่างๆ สภาพแวดล้อม แผนผังทางร้านนะครับพี่ นี่ก็จะมีคู่แข่งก็คือร้านบะหมี่ข้างๆของพี่เป็นบะหมี่บ้านไม้ใช่ไหมพี่ใช่ครับ แล้วก็มีศูนย์ก๋วยเตี๋ยวหมู ครับ เราก็จะวิเคราะห์ ส่วนการตลาดต่างๆนะครับวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของทางร้านโอกาส อุปสรรคนะครับทำเลต่างๆของพี่นะครับ แล้วก็จะเสนอแนวทางการตลาดให้พี่นะครับ การตำวางตำแหน่งทางการตลาดสโลแกนต่างๆของพี่นะครับ ที่ผมพวกผมคิดให้เฉยๆนะครับ ก็จะเป็นบะหมี่แสงจันทร์ความอร่อยที่ไม่เคยดับนะครับ จะเป็นบะหมี่รุ่นต่อรุ่นนะครับ ก็คือเน้นจุดขายเป็นความโบราณใช่ไหมครับพี่ เส้นทำเองตลาด อันนี้ผมก็จะทำเป็นวิดีโอมาให้พี่ดู storyboard ในการทำต่างๆ เป็นวิดีโอแบบโฆษณาอะไรประมาณนี้ครับพี่ ครับผม แล้วก็จะผมก็เสนอแคมเปญต่างๆให้พี่ฟังครับ อันนี้ก็จะเป็นฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี อันนี้พี่ก่อตั้งมากี่ปีแล้วครับ
สี่สิบปี
ประมาณใช่ครับนี่ครับฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีผมก็จะทำแคมเปญการตลาดต่างๆครับประมาณนี้ครับ